อืม
ดีเลย ถ้าสีเลย
พนักงานล้างรถ เออ คือล้างได้เอี่ยมแท้วะ <laughs> มื้อนี้ได้ญ้อน มื้อนี้ได้ญ้อน เป็นลูกแม่ฝ้ายต้องสตรอง <laughs> บ่ได้เลี้ยงเป็นลูกเทวดาเด้อ เออ คือเฮ็ดเป็นแท้วะหยก เออ เออ พู้นคันพู้นแล้วแล้วหั้น แล้วแล้วก็ฝนตกใส่
เออ
เออ ล้างอย่างดีเช็ดอย่างดี ฝนตกใส่แล้วบัดนี้ มื้อนี้ลดแลกแจกแถม เขาให้ล้างคันเดียวเราล้างสองคัน <laughs> รถคันนี้รถเราเอง รถคันนี้บ่ได้รับจ้าง รถคันพู้นรับจ้าง รถคันนี้ล้างฟรี
รดน้ำ เสร็จแล้ว
อืม เอี่ยมแล้ว พอแล้ว ไป
ไปท่าบางยีต้องบางยี <laughs> บางยีมัน
ฮะ อ๋อแนวล้างเขาดีดีเนี่ยเนี่ยแนวล้างเขาดีดี
ตอนเนี้ย
ฉีดใส่หม้องใดออกเบิด เกลี้ยง บ่หาแต่ล้างซ้ำเลยตานี้ เออ ดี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  อยู่นี่ล้างง่ายง่ายแบบนี้ล่ะ อืม แต่อยู่พู้นเขาจ่ายเงินก็เลยทั้งล้างทั้งเช็ดให้เขา เช็ดให้มันแห้ง อืม เช็ดแห้งเรียบร้อยแล้วมาเบิ่ง ฝนตกใส่คือเก่า โอ๊ย ตาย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  <laughs>